เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่กำลังจะถูกนำไปต่อยอดสำหรับการแข่งขันในซีซั่นหน้ากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ทั้งนั้นที่มันเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกถึงสี่นัดด้วยกันและมันก็เป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษมาครอบครองได้เป็นสมัยที่ ยี่สิบ ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเทียบเท่ากับสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำเอาไว้อีกด้วย นั่นหมายความว่าทีมของเราได้การันตีแล้วว่าในการแข่งขันฤดูกาลหน้านั้นเราจะได้ทำการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งมีกำหนดการที่จะทำการแข่งขันเกมนัดดังกล่าวนั้นหนึ่งสัปดาห์ก่อนเปิดการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นั่นเอง แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าคู่แข่งของเราน่าจะเป็นทางเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ซึ่งพวกเขาก็กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพไปเผชิญหน้ากับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ แต่ท้ายที่สุดผลการแข่งขันที่ออกมาในการแข่งขันนัดนั้นมันกลับเกิดการพลิกล็อกแบบมโหฬารกันเลยทีเดียวเมื่อกลายมาเป็นทีมของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์ที่สามารถจะคว้าชัยชนะมาครองได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูโทนในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของทางเอริบิชิเอเซ นั่นยังเป็นการที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรของพวกเขาอีกด้วย โดยเหตุนี้จึงทำให้คู่ต่อสู้ของเราในเกม Community Shield ที่สนามเวมบลีย์ในการแข่งขันฤดูกาลหน้าที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า สิงหาคมนั้นจะกลายมาเป็นคริสตัลพาเลซแทนที่ควรจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วหากเราย้อนกลับมาดูในอดีตที่ผ่านมาก็จะพบว่าตลอด สาม ปีหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลของเราไม่ได้มาลงเล่นในการแข่งขันรายการนี้เลยซึ่งหนสุดท้ายที่เราได้เล่นในศึก Community Shield นั้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งที่สนาม King Power Stadium แล้วหากเราย้อนไปให้ไกลกว่านั้นลิเวอร์พูลก็เป็นการปราชัยในการดวลลูกจุดโทษในศึก Community Shield ห้า ประตูต่อ สี่ ให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเมื่อปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ตามลำดับขณะเดียวกันทีมของเราก็สามารถที่จะคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้ถึง สิบหก สมัยในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราทั้งในชื่อเก่าอย่างทาง Charity Shield และในชื่อใหม่อย่างทาง Community Shield อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็เป็นการสะท้อนความสำเร็จของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั้นมันก็ถือเป็นผลงานระดับ masterpiece ของกุนซือคนใหม่ของเราอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนทั้งๆที่เขาเองก็เพิ่งจะย้ายเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและในตอนแรกทุกคนต่างก็ปรามาสด้วยซ้ำไปว่าสล็อตไม่มีทางเลยที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้หลังจากที่เขาต้องเข้ามารับงานต่อจากหนึ่งในกุนซือที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดตลอดกาลของทีมเราคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วตัวของทางสล็อตก็เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนแทบทุกสำนักเพราะนอกจากจะนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้วมันยังเป็นการทำสถิติให้เขากลายมาเป็นผู้จัดการทีมเพียงแค่คนที่หกเท่านั้นที่สามารถจะคุมทีมและคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามากุมบังเหียนในการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษเป็นซีซั่นแรก ทั้งนี้ล่าสุดมันก็มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าป้ายแบนเนอร์ที่อยู่ในสนามของทีมเราที่มีขึ้นรูปของบรรดาอดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานมากมายไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเยอร์เก้นคล็อปเคนนี่ดาวกิช โจฟาแกน บ๊อบเพสลีย์และบิลแชงลี่จะมีการวาดภาพของทางสล็อตเติมเข้าไปอีกหนึ่งคนให้เขาไปอยู่ร่วมกับบรรดาตำนานกุนซือของทีมเราดังกล่าวข้างต้นเหล่านั้นด้วย ทั้งนี้ป้ายแบนเนอร์ดังกล่าวนั้นมักจะถูกนำมาโชว์ที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งมันก็เป็นผลงานของทางพอลรากินที่จัดทำขึ้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันสาม ซึ่งเป็นกลุ่มแฟนบอลของทีมเราจากประเทศไอร์แลนด์ภายใต้ชื่อว่าไอริชคอปนั่นเอง ทั้งนี้สำหรับเรื่องดังกล่าวข้างต้นตัวของทางรากินผู้ก่อตั้งกลุ่มดังกล่าวก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า หลายคนอาจจะคิดว่ามันยังเร็วเกินไปนะรากินกล่าว แต่เรามีเกณฑ์เอาไว้อยู่แล้วว่าเราจะวาดใครเข้าไปเพิ่มได้อย่างไรกันซึ่งเขาคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่ผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วและตัวของทางสล็อตก็ทำมันได้จริงๆดังนั้นเมื่อมันเข้าเงื่อนไขเราก็คิดว่าเราสมควรจะมีการอัปเดตป้ายแบนเนอร์นะและผมก็เห็นด้วยกับคนที่มีการเสนอความคิดเห็นมาแบบนั้นด้วย เราได้ร้องขอไปยัง graphic designer ของเราให้จัดทำป้ายแบนเนอร์ขึ้นมาใหม่แล้วเราก็จะมีการนำเวอร์ชั่นใหม่ไปใช้ในการทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนสิงหาคมนี้อาร์เนอร์สล็อตสมควรจะได้รับมันแล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่เป็นประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตสตาฟโค้ชของทีมเรากันบ้าง เมื่อปัจจุบันทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีกำลังมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เข้าไปคุมหัวเรือให้กับพวกเขา แต่จนแล้วจนรอดหลังจากควานหามาแล้วนานหลายเดือนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเสียทีไม่ว่าจะเป็นทางฟาบิโอ พาราติชีที่ไหนตอนแรกดูเหมือนว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเข้ามารับตำแหน่งนี้แต่จากเหตุผลในด้านกฎหมายก็ทำให้ทางมิลานต้องถอนตัวออกไป พวกเขายังมีการพิจารณาตัวของทางอิกลี่ตาเล่ของทางราซิโอ โทนี่ดิมาโกของทางอัตแลนตาจิโอวานนี่ซาโตรีจากทางโบโลญญาและรวมไปถึงจิโอวานนี่มันนาจากทางนาโปลีอีกด้วยแต่ทั้งหมดนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการพรากตัวพวกเขาเหล่านี้มาทำงานในถิ่นซานซีโร่สเตเดียมได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นมันจึงทำให้ทางมิลานจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทิศทางของพวกเขาและล่าสุดพวกเขาก็หันมาให้ความสนใจกับหนึ่งในคนที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราคุ้นเคยเป็นอย่างดี เขาคนนั้นก็คือในรายของทางรีคอนตันซึ่งเป็นอดีตทีมงานสตาฟโค้ชสมัยที่ทางเชราอุนริเยอดีตกุนซือชาวเฟรนช์แมนยังกุมบังเหียนทีมของเราอยู่นั่นเอง ตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตาเดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางดีนั้นได้กลายมาเป็นตัวเต็งลำดับที่หนึ่งที่จะเข้ามารับงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับทางมิลานหลังจากเขาผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกากัลโช่เซเรียอาหรือแม้กระทั่งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย สำหรับตัวของทางรีนั้นเขาเริ่มต้นการทำงานกับทางเวสต์แฮมก่อนจะย้ายมาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของทางลิเวอร์พูลเราในปี สองพันสอง จากนั้นเขาก็ย้ายไปทำงานกับเชลซีและนั่นก็ทำให้เขามีโอกาสได้ร่วมงานกับทางโจเซ่มูรินโญ่อดีตกุนซือปากตะไคร้ก่อนที่สุดท้ายจะขึ้นมานั่งแท่นเป็นหัวหน้าฝ่ายแมวมองของพวกเขาอีกด้วย เราได้เห็นเขาย้ายไปทำงานกับแฟรงค์อันเดอร์เซนที่ทางฮัมบรูและเขาก็เป็นคนพบทางคาฮานชันฮาโนกูที่ปัจจุบันกลายมาเป็นสตาร์ดังของทางอินเตอร์มิลานตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็กอยู่ นอกจากนี้เขาก็ยังผ่านการทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับทางซันเดอร์แลนด์เคยเป็นหัวหน้าทีมแมวมองของกลาสโกเซลติกและเลสเตอร์ซิตี้จากนั้นก็เคยกลับไปทำงานในประเทศอิตาลีกับทางอัตแลนตามาด้วยแล้วก็เป็นคนเซ็นสัญญากับทางอาเดโมราลุกแมนจนเขากลายมาเป็นสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ดังจนปัจจุบัน ในตอนนี้เขาก็ทำงานกับทางอัลอารีอยู่ในซาอุโปลีซึ่งแน่นอนว่าหากมิลานสามารถประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขามาได้นี่จะเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่ล้ำค่าของพวกเขาอย่างแท้จริง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรา หลังจากเมื่อวานนี้มันก็มีการประกาศยืนยันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเราออกมาแล้ว ถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของนักเตะออกไปอีก สี่ ปีด้วยกัน ซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเก้า นั่นเป็นการตอบสนองอย่างรวดเร็วสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้หลังจากเราเพิ่งจะเสียทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมที่มีการประกาศกร้าวไปแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและกำลังจะอำลาทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามหลังจากต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวของทางแบรดลีย์ก็มีการออกมาตอบสนองถึงประเด็นนี้ด้วยการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ผมภูมิใจอย่างยิ่งที่จะได้เดินหน้าเส้นทางของผมกับทางลิเวอร์พูลต่อไปนะ แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่เราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตข้างหน้า แบดลีย์โพสต์พร้อมใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจสีแดง ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็มีเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลมากมายเข้ามากดไลค์และกดหัวใจให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานได โดมินิกโซบอสไล อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ หลุยส์ดิอาส และทางดาวินนูเยส เป็นต้น แต่หนึ่งในคนที่มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวและเรียกได้ว่าข้อความของเขาก็ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเลย ก็คือในรายของทางไรอันกราเวนแบกห้องเครื่องดัชแมนของเรานั่นเอง หลังจากเขาเข้ามาเขียนตอบเอาไว้ด้วยข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าครอนอร์แบดลีย์มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก่อนจะใส่อีโมจิเป็นรูปปรบมือ มาฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสโมสรของเราโดยตรงกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเพื่อนบ้านที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับร่วมเมืองลิเวอร์พูลของเรามาอย่างยาวนาน นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่ทำให้การแข่งขันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นั้นเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็จับตาดูมาตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แล้วหนึ่งในสนามที่เรียกได้ว่าเป็น iconic สำหรับพวกเขาก็คงจะหนีไม่พ้นสนามกูดิสันพาร์คที่ก็ตั้งอยู่ใกล้กับสนามแอนฟิลด์ของเราเรียกได้ว่ามันเป็นสองสนามที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในเมืองลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามในการแข่งขันฤดูกาลหน้านั้นเอเวอร์ตันจะไม่ได้ใช้สนามแห่งนี้อีกต่อไปแล้วหลังจากพวกเขาเพิ่งจะมีการลงเล่นล่ำลาสนามแห่งนี้เป็นนัดสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วในการที่ทางเอเวอร์ตันสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ในการแข่งขันซีซั่นต่อไปทางทีมของเดวิดมอยส์ก็จะมีการย้ายไปสู่สนามใหม่ซึ่งมีการเพิ่มความจุจากเดิมที่อยู่ที่กูดิสันพาร์คสามารถรองรับแฟนบอลได้เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กับอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนแต่การย้ายไปสนามใหม่จะทำให้พวกเขาสามารถรองรับมีความจุได้สูงสุดที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย กับอีก แปดสิบแปด คนซึ่งการเพิ่มความจุขึ้นมามากขนาดนั้นก็จะหมายถึงรายได้ที่จะเข้าสู่สโมสรมากขึ้นเป็นทวีคูณด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลของเราในฐานะคู่ปรับร่วมเมืองของพวกเขาก็มีการแสดงให้เห็นถึงคลาสของเราอย่างแท้จริงเมื่อเราก็มีการโพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นการล่ำลาสนามกูดิสันพาร์คแห่งนี้เอาไว้ด้วย สนามที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นี่คือสถานที่ที่เราต่อสู้กันมากับอีกหนึ่งทีมและเราก็ยืนเคียงข้างกันมาเสมอไม่ว่าจะเป็นจุดสูงจุดต่ำและมันก็เต็มไปด้วยความทรงจำมากมายลิเวอร์พูลโพสต์ลงในอินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของสโมสร มันมาถึงการสิ้นสุดยุคของกูดิสันพาร์คแล้วแต่มันจะเป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ของสนามใหม่ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวของสโมสรอื่นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาวกกลับมาดูเรื่องผู้เล่นที่กำลังจะตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราในอนาคตอันใกล้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ทีมของเรามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาล่วงหน้ามาแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้ว ในตอนนั้นทางริชาร์ดฮิวจ์ก็ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมด้วยสนนราคา ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์แต่ในข้อตกลงดังกล่าวเราก็ยอมที่จะปล่อยตัวทางมามาดัชวิลี่กลับไปให้กับทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียยืมตัวใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ นั่นหมายความว่ากว่าที่เจ้าตัวจะได้ย้ายเข้ามาและลงเล่นให้กับทีมของเราอย่างเป็นทางการนั้นก็ต้องเป็นในการแข่งขันฤดูกาลหน้าเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามก่อนเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายที่ทางบาเลนเซียจะได้ลงเล่นในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้ด้วยการเปิดสนามเมสตายาสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอีกหนึ่งทีมแกร่งอย่างทางแอตเลติกบิลบาตัวของทางมามาดัชวิลี่ก็ได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการออกมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเพื่อล่ำลาสโมสรและบรรดาแฟนบอลทั้งหลายเรียกได้ว่าแบบสุดซึ้งกันเลยทีเดียว มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะที่มีโอกาสได้มาป้องกันประตูให้กับสโมสรแห่งนี้มามาดาชวิลี่โพสต์ลงอินสตาแกรมของเขา ผมจะได้ลงเล่นในบ้านเป็นเกมนัดสุดท้ายกับการสวมเสื้อตัวนี้นะผมรอคอยพวกคุณทุกคนอยู่ที่เมสตายาผมจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิมเสมอ ทั้งนี้นับตั้งแต่ที่ทางมามาดัชวิลลี่ตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งภายในทีมของเรานั้นจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นระหว่างตัวของเขากับทางอลิสันเบเกอร์ในด่านทีมชาติบราซิล ส่วนในรายของทางคีวินคีเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองคนปัจจุบันของเราก็ได้รับการคาดหมายว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่ผู้เล่นคนใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากในตอนนี้มันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าสโมสรของเราสามารถบรรลุข้อตกลงกับต้นสังกัดของนักเตะในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้แล้วจากการใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข สามสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบ ล้านปอนด์ ทั้งนี้ตัวของทางฟริมปงเตรียมจดประกาศเซ็นสัญญากับทีมของเราด้วยระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งจะผูกมัดเข้าในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสามสิบ โดยขั้นตอนเมื่อวานนี้ตัวของทางฟริมปงเองก็มีการเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดลงมาเลยว่าผลการตรวจร่างกายดังกล่าวข้างต้นของเขานั้นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ดังนั้นมันอาจจะใช้เวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก่อนที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราจะสามารถประกาศยืนยันการเซ็นสัญญากับตัวของทางฟริมปงอย่างเป็นทางการได้ก่อนที่มันจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปและตัวของทางฟริมปงเองก็ได้ใช้โอกาสในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในการบอกล่ำลาบรรดาเพื่อนร่วมทีมเลเวอร์คูเซ่นของเขาไปแล้วเช่นเดียวกันกับการกล่าวคำอำลากับทางชาบี้อรองโซกุนซือที่เรียกได้ว่าสามารถปลุกปั้นเขาขึ้นมาจนโดดเด่นและมีทุกวันนี้ได้โดยที่ตัวของทางอรองโซเองก็จะมีการอำลาทางสโมสรเลเวอร์คูเซ่นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งก็คาดหมายกันว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาอยู่ที่เรอัลมาดริด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮามากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเควินเดอบรอยน์สตาร์ดังของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เขาก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้เมื่อเขาไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนและหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่เจ้าตัวตกเป็นข่าวพัวพันมากที่สุดก็คือทางลิเวอร์พูลของเราซึ่งเป็นสโมสรที่เขาตามเชียร์มาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ และเขาก็ยืนยันเลยว่าต้องการที่จะลงเล่นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกต่อไปหากมันมีสโมสรที่เหมาะสมเข้ามา ผมต้องการได้เล่นฟุตบอลที่ดีนะไม่ว่าการตัดสินใจจะเป็นเช่นไร เดอ บรอยน์กล่าว ผมรู้ดีว่าคุณเองจะต้องพยายามสอบถามผมว่าผมจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปใช่ไหมล่ะแต่ผมจะเป็นคนตัดสินใจเองนะแล้วคุณก็จะได้รู้มันเมื่อถึงตอนที่ผมทราบสโมสรใหม่แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้อยู่ค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่าสโมสรไหนติดต่อเข้ามานะ ก็อย่างที่ผมได้ตอบกับนักข่าวจากประเทศเบลเยียมไปแล้วว่าผมมีครอบครัวของผมอยู่ลูกของผมยังเล็กและผมก็ต้องดูแลพวกเขานะดังนั้นผมจะต้องตัดสินใจที่มันเหมาะสมกับพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่เพียงตัวของผมคนเดียว ตอนที่ผมอายุแค่ยี่สิบปีผมอาจจะตัดสินใจได้ด้วยตัวของผมเองซึ่งนั่นมันง่ายมากๆแต่ในตอนนี้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นักข่าวก็พยายามจะจี้ถามเขาต่อไปเลยว่าจากการที่เขามีข่าวอย่างยิ่งกับทางลิเวอร์พูลมันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเขาย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกหรือไม่ซึ่งตัวของทางเดอะบรอยน์ก็ตอบกลับมาแบบสั้นๆแต่สร้างความฮือฮาอย่างยิ่งเลยว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ